สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องนายเอกวันนี้ผมมาพร้อมกับข่าวเด่นที่หลายคนรอคอย โดยเฉพาะประเด็นเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟส สาม และข่าวลือเรื่องสินเชื่อออมสิน หนึ่งแสน บาทว่าจริงหรือไม่ รวมถึงข่าวปลอมที่กำลังแพร่กระจายอยู่ในโซเชียลตอนนี้ ฟังให้ดีนะครับ มีทั้งข่าวจริงและข่าวปลอมที่ต้องระวังผมจะมาสรุปให้ชัดเจนอัปเดตล่าสุด เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเด็นแรกแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟส สาม มาแล้ว ข่าวดี วันจันทร์ที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตร จะเป็นประธานประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ทำเนียบรัฐบาล หัวข้อหลักของการประชุม กำหนดการประกาศผลใครที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ เตรียมรอฟังได้เลยโทรศัพท์มือถือที่มีลูกศรชี้ไปทางขวา วันโอนเงินเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟส สาม จะจ่ายเมื่อไหร่ Spiral calendar. เงื่อนไขการใช้เงินยังล็อกพื้นที่ตามทะเบียนบ้านหรือจะขยายเพิ่ม Thinking face. เงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟส สาม เป็นของใคร คนที่มีอายุ สิบหกถึงห้าสิบเก้า ปี บุคคลทั่วไปที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ คนที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐสำเร็จแล้ว ขณะนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบคุณสมบัติ ช่วงเวลาการแจกเงินเฟส สาม เมษายนถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไตรมาส สอง คาดว่าจะโอนเงินเป็นดิจิทัลวอลเล็ต ไม่ใช่เงินสด ต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน คำถามที่ยังรอคำตอบจากการประชุมวันที่ สิบ มีนาคม หนึ่ง เงินเฟส สาม ต้องใช้ในเขตอำเภอหรือไม่ สอง มีการขยายจำนวนร้านค้าให้รองรับมากขึ้นหรือไม่ สาม ระบบการใช้เงินดิจิทัลจะเป็นแบบไหน รอฟังผลประชุมวันจันทร์ที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ข่าวปลอมที่ต้องระวัง ข่าวลวงแพร่กระจายในโซเชียล อย่าหลงเชื่อ โอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟส สาม ตามเลขท้ายบัตรประชาชน เป็นข่าวปลอม รัฐบาลยังไม่ได้ประกาศวันโอนเงิน และไม่มีการโอนตามเลขท้ายบัตรประชาชน ออมสินปล่อยกู้ หนึ่งแสน บาทผ่อน หกสิบ เดือน เป็นข่าวปลอม ธนาคารออมสินออกมาปฏิเสธแล้วไม่มีสินเชื่อแบบนี้ใครที่ได้รับข้อความหรือโทรศัพท์หลอกลวงอย่าให้ข้อมูลเด็ดขาด ข่าวจริงที่ต้องรู้ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า สี่สิบ สามารถจ่ายเงินสมทบผ่านเป๋าตังได้แล้ว เพิ่มความสะดวกให้ประชาชนไม่ต้องเดินทางไปสำนักงานประกันสังคมอีกต่อไป เศรษฐกิจไทยโตต่ำ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จริงหรือ ธนาคารโลกระบุว่าเศรษฐกิจไทยโตเฉลี่ย สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้า ร้อยเจ็ดสิบสาม แต่ไม่ได้หมายความว่าเศรษฐกิจไทยกำลังเข้าสู่ภาวะถดถอย สนามบินแม่สอดเปิดทางให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์จริงไหม ข่าวปลอม พื้นที่เช่าที่สนามบินแม่สอดเป็นร้านค้าปกติไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ สรุปปิดท้าย เฟส สาม เตรียมพร้อม เงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตใกล้มาแล้ว อย่าหลงเชื่อข่าวปลอม การโอนเงินยังไม่มีวันแน่นอนต้องรอฟังจากรัฐบาลโดยตรง ระวังมิจฉาชีพปลอมเป็นธนาคารออมสินหลอกให้กู้เงิน ติดตามข่าวสารต่อไป วันจันทร์ที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฟังผลประชุมจากนายกเตรียมเคาะเงื่อนไขและกำหนดวันแจกเงิน อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากช่องนายเอก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ